สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาในลุคสาว clean clean Korea ปากดูฉ่ำวาวอิ่มน้ำนะคะ รับรองว่าทุกคนแต่งตามกันได้แน่นอนไม่ยากเลยนะคะแล้วก็จะบอกว่าลุคนี้สามารถแต่งได้ทุกๆวันไปทำงานไปถ่ายรูปไป นั่นนี่หรือว่าไปจ่ายตลาดได้หมดเลยนะคะ ไม่รอช้านะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าตามกันดีกว่านะคะ ตัดกลับไปที่หน้าสดนะคะ ทุกคนอาจจะมาแต่งหน้าลุคที่ต้นคลิปไปนะคะ ว่ามันแต่งแบบไหนนะคะ ทุกคนแบบแต่งแบบว่าออกบ้านได้ทุกรูปแบบไม่ไปทำงานนะคะ ไปแบบถ่ายคาเฟ่ไปเดทกับแฟนหรือว่าไป everyday look ทุกอย่างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาแต่งหน้ากันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาติดกิ๊บก่อนดีกว่านะคะ ทุกคนเพื่อแต่งหน้าของเราจะได้แบบว่าไม่มีผมมาบังนะคะ ทุกคนเลย อันนี้มิ้นหาซื้อใน Shopee นะถูกมากเลยแบบทำการติดกิ๊บมาแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาลงผิวหน้ากันดีกว่านะคะด้วย cushion นะคะวันนี้ใช้เป็น cushion ในการลงผิวหน้านะคะทุกคนเพื่อแบบว่าให้ดูแบบ Korea นิดนึงนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้ cushion ของจองแซมูนะคะมีเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ทุกคน เราจะใช้วิธีการตบๆเอานะคะ จะไม่ปาดเอานะคะ ทุกคนตบๆให้ทั่วบริเวณใบหน้าเลยนะคะ แล้วก็ลำคอนะคะ เราก็จะมาปัดขนคิ้วให้มันเป็นเรียงเส้นนิดนึงนะคะ เพื่อทำการเขียนคิ้วนะคะ วันนี้นะคะเราใช้ดินสอเขียนคิ้วของเมอร์เลสกานะคะ ทุกคนตัวนี้คือแบบหัวเล็กมากๆ control ได้ดีมากๆเลยนะคะ มิ้นจะเขียนบริเวณหางคิ้วใต้ท้องคิ้วก่อนนะคะ ทุกคน แต่จะไม่เขียนมาถึงหัวคิ้วนะคะ แล้วก็จะถมๆบริเวณคิ้วนะคะ จากนั้นนะคะใช้แปรงที่มีของน้องคือมาเกลี่ยๆให้สีแบบฟุ้งๆนะคะ ทุกคน บริเวณหัวคิ้วนะคะ เราจะใช้แบบฝุ่นของเมอรินดานะคะ ตัวนี้เป็นสี light brown นะคะ ทุกคน สีน้องคือสวยมากๆ แล้วก็ soft มากๆนะคะ จะใช้แปรงในการทาแค่หัวคิ้วนะคะ ทุกคน ให้ดูแบบละมุน soft ๆนิดนึงนะคะ จะไม่แข็งจนเกินไปนะคะ และเราจะใช้ cotton bud นะคะ ในการแบบ blend หัวคิ้วนิดนึงนะคะ ไม่ให้มันแข็งจนเกินไป ลุคนี้คือแบบว่าจะหวานๆนิดนึงนะคะ ทุกคน แอบหวานแอบละมุนหน่อยหนึ่ง ปัดคิ้วด้วยมัสคาร่าใสนะคะ มิ้นจะเน้นบริเวณหัวคิ้วนะคะ ทุกคนให้ตั้งๆนิดนึงนะคะ แบบนี้เลย ต่อมานะคะเราจะแต่งตากันนะคะ ด้วย palette Romance นะคะ ทุกคนตัวนี้เป็น Romance เบอร์ศูนย์สองนะคะ ใช้สองสีนี้นะคะ ทุกคนในการทาตา วันนี้มิ้นจะไม่เน้นเปลือกตาที่เป็นวิงวิงนะคะ ทาบริเวณทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ใต้ตานะคะ แบบนี้เลย ต่อมานะคะเราใช้อินไลเนอร์นะคะ สีดำนะคะ ของเมอรินดา ในการเขียนข้างในนะคะ ทุกคน แล้วก็เราจะวิงหางออกมานะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ใช้เล็บในการกรีดออกมานะคะ ทุกคนในการ contour ออกมานะ ได้แบบนี้เลยเส้นบางๆนะคะ คือดีมากๆเลยตัวนี้นะคะ ต่อมานะคะเราใช้ที่ที่เขียนคิ้วนะคะ ทุกคนแบบฝุ่นมาทำ dolly eye ใต้ตากันนะคะ เราจะสร้าง dolly eye โดยใช้สีแบบสีเข้มที่สุดในนี้นะคะ เขียนไปแบบนี้เลย ถ้าทุกคนไม่เห็นก็คือทำตาหยีๆได้นะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ เรามี dolly eye แล้ว ต่อมานะคะ ทุกคนเราจะมาดัดขนตานะคะมิ้นใช้ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ตัวนี้คือแบบว่าใช้มานานมากๆแล้วนะคะ ทุกคน เราจะดัดแบบว่าเป็น step ขึ้นไปเพื่อให้ขนตางอนแล้วก็อยู่ได้นานๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดัดไปเรื่อยๆทั้งสองข้างเลยนะคะ สำหรับมัสคาร่าวันนี้ใช้ของ Lily by Red นะคะ ทุกคน คือน้องปัดแล้วแบบกันน้ำมากๆ แล้วก็อยู่ได้นานมากๆเลย แล้วก็จะบอกว่าหนาด้วยนะคะ ทุกคน มัสคาร่าตัวนี้ เป็นของเกาหลีนะคะ ปัดไปเลยนะคะ ทุกคน จะได้แบบนี้เลย คุณดูดีตาหวานขึ้นมาเลยอะ่ะ แล้วก็ปัดใต้ตานิดนึงนะคะ จะไม่เน้นแบบยาวหรือหนาจนเกินไป ปัดพอให้มีขนขนตาใต้ตาทุกคน เออ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะมาทำการไฮไลท์ที่หัวตานิดนึงนะคะ ใช้ไฮไลท์ของ ทู พี Original นะคะ ทุกคนเบอร์ สิบสี่ จิกไปที่หัวตานิดนึงนะคะ ตามคลิปเลย ตาดูวิงมากเลยทุกคน ต่อมา contour กรอบหน้ากันดีกว่าค่ะ ใช้ของ Too Cool นะคะทุกคน สี Modern นะคะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นมีไปซื้อสีคลาสสิกหมดนะคะ เราจะบริเวณ อ่า เราจะ contour บริเวณกรอบหน้านะคะทุกคน แล้วก็คางนิดนึง หน้าผากนะคะ แล้วก็มา shading จมูกนะคะ ต่อมานะคะ ทุกคนมิ้นจะใช้ไอ้ที่เป็น อ่า ของจองแซมุนนะคะ ในการแบบกลบสีปากนิดนึงนะคะ ทุกคน ลิปวันนี้นะคะ จะบอกว่าใช้ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะคะ ทุกคนมาลงที่ตัวแรกกันเลย เป็นของ Peripera นะคะ เบอร์ สองหก นะคะ ทุกคน ตัวนี้คือแบบสีชมพูละมุนมากๆ ดูสิ ทาบริเวณข้างในก่อนนะคะ แล้วก็ทำการ blend ออกมานะคะ มิ้นจะใช้แปรงในการ blend สีน้องออกมานะคะ ให้ปากดูเบลอๆ เห็นปะ สีชมพูคือละมุนมาก ขอลงเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ลิปตัวที่สองนะคะ ทุกคนจะเป็นของ Romance นะคะ ทุกคน คือตัวนี้คือดีมากๆ เป็น Zero Velvet Tint นะคะ ทาด้านในนะคะ ทุกคน แล้วก็ใช้แปรง blend นิดนึงนะคะ เห็นปะดูปากมีมีมีแบบ layer ออกมานะคะ ต่อมาเป็นลิปอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นของโรแมนเหมือนกัน ตัวนี้ออกว่าเป็นแบบจุยซี่นิดนึงนะคะ ทาบริเวณตรงนี้นะคะทุกคน แค่แบบตรงกลางๆนะคะ แล้วก็ตรงกระจับนะคะ ให้ดูแบบว่าเงาเงาปากดูมีน้ำมีนวลนะคะ ลิปก็จะทาประมาณนี้เลย เห็นปะดูปากแบบมีน้ำมีนวลมากๆเลยทุกคน ต่อมานะคะจะปัดแก้มกันนะคะ ทุกคนจะใช้เป็นของเมอร์ลินดานะคะ ทุกคนวันนี้เบอร์ศูนย์สามนะคะ ใช้เป็นสีนี้นะคะ ทุกคนคือแบบว่าน้องออกสีส้มๆทุกคนปัดบริเวณใต้ตานะคะ แล้วก็ไปถึงแบบทั่วแก้มเลยแบบแบบในคลิปเลยนะคะค่อยๆปัดไปก็ได้นะคะทุกคนลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนจะหวานๆนิดนึงปากดูฉ่ำๆสไตล์สาว Korea เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนแล้วก็ฝากทุกคนนะคะ กด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องของมินด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของมินนะคะ ทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ